สวัสดีครับ พบกับภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้เราจะ มาแชร์เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ เราก็จะมี แชร์เขาเรียกแชร์อะไรแชร์ความแปลกของมันแชร์ลักษณะเด่นของมันแชร์เอกลักษณ์เฉพาะพันธุ์ของมันนะครับนะฮะ ขนุนอ่อนนะครับ มีอยู่พันธุ์หนึ่งครับที่ว่าออกลูกมาแล้วเขาจะมีลักษณะเด่นพิเศษ ที่เป็นทรงทรงถ้าใครปลูกสายพันธุ์นี้จะรู้เลยว่าเนี่ยคือลักษณะเด่นของเขา เขาจะออกเป็น ออกเป็นขนุนอ่อนมาอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะ รูปทรงเขานะครับตอนก่อนที่ยังอ่อนอยู่จะแปลกมากครับ แปลกยังไงนะครับผมนี่ นี่เห็นไหมฮะเขาจะเป็นกลีบครับ ถ้าอย่าถ้าคนทะลึ่งทะลึ่งก็นะ มันจะเป็นกลีบ เขาจะเป็นสายพันธุ์นะผมยังไม่พูดว่าเฉลยพันธุ์อะไรมันจะเป็นกลีบอันเนี้ย อันนี้กลีบอย่างน้อยนะครับบางทีมันจะกลีบมากเลยแล้วมันเป็นทุกต้นเป็นเฉพาะพันธุ์ของมันพันธุ์เดียวนะนี่ฮะ จะเป็นกลีบ อันนี้กลีบไม่สวยนะมันจะเป็นกลีบเป็นกลีบนี่ นี่ฮะ เห็นไหมฮะนี่เขาจะเป็นกลีบนี่เป็นกลีบของเขาเลย แล้วแต่ว่าจะกลีบเล็กกลีบใหญ่กลีบกลีบเล็กกลีบใหญ่แล้ว นี่ก็จะเป็นกลีบนะครับผมเป็นกลีบลูกลูกอ่อนนะเฉพาะเป็นเฉพาะลูกอ่อนถ้าคน ดูสายพันธุ์นี้ครับดูใบไม่เป็นมารอดูรุ่นที่ลูกอ่อนเลยว่าใช่ใช่มันไหมใช่พันธุ์ที่เราต้องการไหมแล้วก็เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราดูใบใบเนี่ยมันจะดูยาก ถ้าเกิดคนไม่ใช่เซียนจะดูยาก แต่ถ้าดูดูต้นพันธุ์ซื้อมาแล้วเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ที่เรา พันธุ์นี้แน่นอนพันธุ์นี้ล้านเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชมท่านที่ซื้อมาแล้วท่านรอลุ้นเลยครับที่ชมคลิปนี้ท่านมารอดูลูกที่ติดผลแล้วของท่านเลยว่ามันเป็นลักษณะเด่นแบบนี้ไหมมันจะเป็นกลีบแล้วท่านไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจเวลาลูกมันสมบูรณ์ขึ้นมามันจะสวยงามเหมือนเดิมลูกมันจะกลมสุมันก็จะเต็มจะไม่เป็นกลีบตาม ตามขนุนอ่อนนี้ถ้าตอนเป็นขนุนอ่อนครับมันจะเป็นกลีบนะครับ เพราะว่าที่มาแชร์คลิปนี้เผื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่ซื้อต้นพันธุ์มาทีแรกว่าเขาบอกว่าพันธุ์นี้แต่เราเราก็ ไม่รู้ว่ามันจะใช่แน่ไหมแต่พอติดลูกแล้วท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะครับเป็นเป็นกลีบคือพันธุ์อะไรรู้ไหมครับผม ท่านท่านผู้ชมผู้ชมส่วนใหญ่ที่ปลูกขนุนอาจจะรู้แล้วนะฮะ คือพันธุ์แดงสุริยาครับจุดเด่นของมันจุดเด่นที่สองที่ลักษณะสายพันธุ์ของมันคือมันจะเป็นลูกมันจะเป็นเนี่ยครับ จะเป็นกลีบมันจะไม่ไม่ต้องแล้วคนมือใหม่เขาก็จะมาถามผมว่า ขนุนเป็นอย่างนี้มันจะสมบูรณ์ไหมมันสมบูรณ์ครับมันเป็นลักษณะเด่นพันธุ์ของมันครับผมลักษณะเด่นของมัน ลักษณะเด่นของมันคือพันธุ์แดงสุริยาครับผม ตอนขนุนตอนตอนขนุนอ่อนแล้วมันมันจะเป็นกลีบคล้ายๆถ้าเกิดเป็นแล้วแต่คนจะคิดอ่ะมันเป็นกลีบกลีบอ่ะแล้วบางคนก็กลีบใหญ่ด้วยนะบางบางต้นมันก็กลีบใหญ่แล้วแต่รุ่นแต่เนี้ยแต่ตอนที่ผมขนาดทำคลิปเนี้ยผมผมกลีบมันเล็กไงเนี่ยอ่าเนี่ยกลีบมันเล็กผมก็โชว์เนี่ยคือพันธุ์แดงสุริยาครับ กลีบมันจะของผมมันจะเล็ก แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ส่วนมากที่ที่ผมเจอแล้วก็ส่วนมากที่เพื่อนๆท่านผู้ชมเป็นก็เป็นคล้ายๆกันคือมันจะรูปมันจะเป็นกลีบ เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นเนี่ย เป็นร่องๆอ่ะเออเปลือกมันจะเป็นร่องๆอย่ามองกลีบมันเป็นร่องๆแล้วกันนะจะเป็นร่องเนี้ยเนี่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 ยเห็นไหมเนี่ยแต่ของผมเนี่ยร่องเล็กบางทีที่เคยเจอมาแล้วร่องใหญ่คล้ายเป๊ะเลย นี่คือลักษณะ ลักษณะเด่นของพันธุ์เขา ที่เป็นจุดเด่นที่ว่ากับใครว่าจะซื้อพันธุ์แดงสุริยามาตอนปลูกอะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่แต่พอติดลูกแล้วถ้าเกิดเป็นกลีบนี่ฟันธงเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นพันธุ์แดงสุริยาครับ เทคนิคดูพันธุ์นะลักษณะเด่นของมันนะครับ เด่นของมันตอนว่าเราจะดูพันธุ์แดงสุริยาดูยังไงก็ดูที่กลีบนี่แหละครับพันธุ์นี้นะครับก็มาแชร์กันนะเผื่อใครซื้อขนุนมาเอ๊ะถามผมผมก็เรื่องใบเนี่ยผมก็จะแชร์ไปแล้วแหละแต่ว่าใบเนี่ยมันดูยากมากเลยคนถ้าเกิดคนไม่คุ้นเคยกับขนุนจริงๆนะใบเนี่ยไม่ต้องไปดูเลย แต่ถ้าแต่ถ้าคนที่คุ้นเคยขนุนเนี่ยดูใบก็จะรู้แล้วว่าพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมันจะรู้แต่ถ้าเกิดคนไม่คุ้นเคยอธิบายเป็นคลิปยังไงก็ไม่รู้ถ้า ท่านท่านผู้ชมซื้อขนุนมาแล้วแดงสุริยาของท่านนะครับพอติดลูกแล้วเป็นกลีบท่าน ขนุนเป็นทรงรูปกลีบเนี่ยมีเป็นกลีบเป็นร่องเนี้ยไม่ต้องตกใจครับผมนั่นแหละคือลักษณะเด่นของมันลักษณะพันธุ์แดงสุริยานะครับเป็นจุดเด่นของเขา แล้วสุดแล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะเนื้อเปลือกไม่เต็มมันจะเบี้ยวมันจะบูดไม่ไม่บูดมันเป็นทรงมันเป็นนี้ลักษณะของเขาโอเค นะครับ คลิปนี้ก็มาแชร์ลักษณะ เด่นขนุนอ่อนพันธุ์แดงสุริยาให้ท่านผู้ชมได้ฟัง นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้ให้ผมด้วยนะครับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ ลักษณะเด่นขนุนอ่อนพันธุ์แดงสุริยามันจะเป็นลูกร่องมันจะเป็นกลีบเป็นร่องลูกอ่อนจะเป็นร่องเป็นกลีบไม่ต้องตกใจ เป็นเรื่องปกติมือใหม่อยากจะรู้ว่าพันธุ์ไหนที่เราปลูกเป็นพันธุ์แดงสุริยาแท้ดูใบไม่เป็นมาดูตอนเป็นลูกอ่อนครับผมฟันธง ถ้าเป็นร่องกลีบแดงสุริยาแน่นอน